สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผม มื้อนี้นะครับผมวัยรุ่นเกษตรนะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับผมการระเบิดหัวนะครับผม ระเบิดยังไงให้ถูกต้องนะครับผม ระหว่างเฮาหว่านถั่วนะครับผมกับระหว่างเฮาหยอดนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็เป็นปุ๋ยระเบิดหัวนะครับของ 0060 นะครับ นี่ของกากระต่ายนั่นแหละที่ผมใส่นะครับผม นี่นะครับผม ส่วนมากนะครับผมบางคนนะครับ เพิ่นจะมาหยอดแบบนี้นะครับนี่ มาหยอดนะครับ บางคนเพิ่นก็จะบ่กลนนะครับ เพิ่นจะมาวางนะครับ นี่ตามต้นแบงสีนะครับ นี่บางคนนะครับผม เพิ่นจะหยอดตามโคนเหง้านะครับ นี่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ นี่บางคนเพิ่นจะมาจั่งซี้นะครับ บางคนเพิ่นจะใส่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ ของลำต้นนะครับ บางคนเพิ่นก็ถิ่มใส่เหง้าจั่งซี้นะครับ บางคนเพิ่นก็ใส่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ นี่นะครับ นี่กึ่งกลางของต้นนะครับ บางคนเพิ่นจะฮวบไปแบบนี้นะครับ เวลาเพิ่นระเบิดหัวนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับผมคือมื้อนี้นะครับวัยรุ่นเกษตรจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า เป็นหยังนะครับเฮาคือต้องหยอดปุ๋ยแบบนี้นะครับ เฮาระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ ที่เฮาหยอดแบบนี้นะครับผม หนึ่งมันก็ประหยัดก็จริงนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องคิดเบิ่งนะครับ ว่าประสิทธิภาพ มันจะอยู่ส่ำใดนะครับ ทั้งๆ ที่รากมันสำปะหลังของเฮานี่ ไปทั่วนะครับ ไปทั่วดินอยู่แล้วนะครับ เป็นหยังเฮาคือต้องเลือกใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ หรือแบบว่าวิธีเฮาใส่ เป็นหยังเฮาคือต้องใส่แบบนี้นะครับ มื้อนี้นะครับผม มื้อนี้นะครับวัยรุ่นเกษตรนะครับ ผมจะมาบอกพี่น้องนะครับ ผมว่าใส่จั่งใดให้ได้ประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็คือจั่งที่มื้อวานที่ผมไปเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ค่อยได้อธิบายปานใดนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยมาอธิบายให้พี่น้องเกษตรกรเฮาฟังนะครับ ว่าใส่แบบใดให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ คือใส่แบบนี้มันก็บ่ผิดนะครับผม แต่ว่าประสิทธิภาพนะครับผม แบบว่าการ ว่าง่าย คือการกินปุ๋ยของเขานะครับ การกินปุ๋ยของเขานี่เป็นแบบใดนะครับ คือกินเขาก็จะกินอยู่ประมาณนี้ ก็มีแต่รากส่ำนี้นะครับ ที่เขาได้กินนะครับ มีส่ำนี้ ประสิทธิภาพ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าบ่เต็มที่นะครับ บ่เต็มที่นะครับ คือเว้าง่ายคือคุณภาพเฮากะบ่ปานใดนะครับ มันบ่สู้ที่ผมไปหว่านให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นหยังผมคือหว่านไปแบบนี้นะครับ นี่ที่ผมหว่านไปนะครับ นี่ แต่พี่น้องคิดเบิ่งว่ารากมันนี่ทั่วดินนะครับ เขาได้กินอยู่ทุกซอยนะครับ ทุกซอยทุกมุมนะ เว้าง่ายๆ ทุกซอยทุกมุม แล้วเขาก็สิกินได้ไวนะครับ กินได้ไว กินได้ดีนะครับ กินได้ดีกว่า นะครับ ประสิทธิภาพมันก็สิได้ดีกว่านะครับ อันนี้คือง่ายๆ นะครับผม เฮาบ่ต้องย้านว่าหว่านไปจั่งซี้ มันลงร่องลงหยังจั่งซี้นะครับเนาะ สมมุตินี่มันลงร่องลงหยังนี่ ฝนมาเดี๋ยวมันก็สิไหลไปนำร่อง อันนี้มันบ่แม่นนะครับผม มันบ่แม่นนะครับ บ่เกิน 20 นาที 30 นาทีนะครับ มันก็สิซึมแล้ว ซึมบ่แม่นว่าละลายเบิดนะครับ ซึมแล้วมันก็สิติดอยู่กับดินนะครับ เฮาหว่าน เฮาก็หว่านช่วงพายุออกนะครับ หรือว่าฟ้าฝนอากาศเฮานี่มันนิ่งแล้วนะครับ มันออกไปแล้วนะครับ คือช่วงเฮาหว่าน เฮาหว่านช่วงดินซุ่ม บ่แม่นว่าดินแห้งเฮาหว่านแบบนี้นะครับ แม้แต่หยอดนะครับผม ดินแห้งก็บ่มีผลนะครับ มื้อนี้นะครับผมจะแชร์เทคนิคง่ายๆ นะครับ คือให้เฮาหว่านนะครับผม หว่านทั่วเลยนะครับ นี่หว่านไปจั่งซี้นะครับ พี่น้องบ่ต้องย้านว่าเปลืองปุ๋ยหรืออิหยังนี่ บ่ต้องนะครับผม บ่ต้องนะครับ เนี่ย ให้เฮาหว่านไปจั่งซี้เลยนะครับ เนี่ย ง่ายนะครับ ง่าย ประสิทธิภาพก็ ที่ผมเคยเฮ็ดมานะครับ หยอด ผมก็เคยหยอดนะครับ ปีแรกๆ แต่ว่าประสิทธิภาพนะครับ ผมว่ามันบ่ปานใดนะครับ เว้าง่ายซะนี่ ผมหว่านจั่งซี้เนาะ นี่ พี่น้องคิดเอาโลดนี่ ฮากมันมันทั่วอยู่แล้วนะครับ ว่าอันใดจะดีบ่ดีนะครับ คือที่ผมแนะนำเลย ห้ามไปกองไว้แบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับ อย่าไปกอง ก็บ่แม่นว่าใส่บ่ได้ครับ ใส่ได้ครับ แต่มันหากบ่สู้หว่านนะครับ เฮาหว่านไปเลย ง่าย ประหยัดเวลาเฮาได้ลงนะครับ แล้วก็ผลผลิตเฮาก็เพิ่ม มันก็บ่แม่นว่าเฮาบ่เพิ่มครับ เฮาไปกองไว้นี่ แต่ว่ามันจะน้อยกว่าเฮาหว่านนะครับ เพราะว่าจะว่าจั่งใดล่ะ เฮาคิดง่ายๆ นะครับผม เฮาคิดง่ายๆ เนาะ เอาง่ายๆ ครับผม กินอยู่นี่นี่ สมมุติว่า กินอยู่นี่สามคนเนาะ สามคนก็เปรียบเทียบใส่หัวมันนะครับ กินอยู่นี่สามคน และอีกเจ็ดคนล่ะครับ สมมุติว่าเฮามีอยู่ 10 หัวนี่ และอีกเจ็ดคนล่ะครับ มันจะอิ่มนำบ่ ให้พี่น้องคิดเอาส่ำนี้นะครับ สมมุติว่าเฮาหว่านนี่ เห็นบ่ครับนี่ เฮาหว่านทั่วนี่ นี่ 10 คนนี่กินได้เบิดครับนี่ และมันสำปะหลังเฮาจะบ่ใหญ่เสมอเบิดบ่ครับ ให้พี่น้องคิดเอาง่ายๆ นะครับผม ก็คือจั่งเฮาเกือไก่เนาะ เอา ไก่มี 10 ตัวนี่ เฮากองไว้นี่ แม่นบ่ครับ เฮากองไว้นี่ มีบ่ครับว่าไอ้ 10 ตัวจะกินได้นะครับ กองเดียวนี่ มันเป็นไปบ่ได้ครับ อย่างขี้ร้ายก็อยู่สี่ห้าตัว นอกนั้นก็ไล่กันหนี แม่นบ่ครับ นี่คิด คือผมเปรียบเทียบให้คิดเอาง่ายๆ นะครับ หยอดแบบนี้หยอดได้นะครับ แต่ว่าผลผลิตเฮาน่ะนะครับ ผลผลิตเฮาน่ะ มันบ่ได้เต็มที่นะครับ บอกง่ายๆ บ่แม่นว่ามันบ่ดี มันก็ดีคือกันนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพนะครับ หรือว่าผลผลิตของเฮานั่นล่ะ คือจั่งผมเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ คือจั่งมีอยู่ 10 คนนี่ มันจะส่ำใดซั้นครับ ก็คือจั่งมันนี่ มี 10 หัวนี่ เฮามากองไว้เอาเหยาะนี่ ก็สิมีฮากแต่ฝั่งนี้นะครับ ได้กิน แม่นอยู่ อยู่นี่ก็มีอยู่ แต่ซุมมานี่แหละครับนี่ ซุมข้าง ซุมอันนี้มันเด้ ซั่วเขาสิกินมานี่ มานี่ มานี่ ซุมนี่ก็บ่ปานใดนะครับ ผมบอกได้เลย มันบ่คือเฮาหว่านถั่ว เพราะว่าฮากหากินเขามันเต็มที่อยู่แล้วนะครับ มันลงร่องก็ซ่างมันนะครับ บ่พอ 20 นาที 30 นาทีนะครับ เพราะเฮาหว่านช่วงดินมันแห้ง หว่านช่วงดินมันซุ่ม มันซุ่ม มันซึม มันก็ติดอยู่กับดินแล้วนะครับผม พี่น้องบ่ต้องย้านนะครับผม เฮาหว่านไปเลยนะครับ ก็ให้พี่น้องเกษตรกรเฮ็ดเบิ่งนะครับ เพราะว่าผมก็เคยหยอดคือกันนะครับ แต่ว่าบัดแปลงที่ผมหว่าน มันคือจั่งมันได้หลายกว่ากันนี่นะครับ ผม <laughs> บอกง่ายๆ คือจั่งมันได้หลายกว่ากันนะครับ จั่งว่าผมมาอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับ ผมกะผู้ใดที่ยังบ่ทันระเบิดหัวนะครับ ผมกะอยากให้พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งนะครับผม อยากให้ไปลองเบิ่งนะครับ ให้เฮ็ดคือผมนะครับผม อย่าไปหยอด อย่าไปกองไว้นะครับ ให้แม่นนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับผม เขามาเบิ่งแล้วนะครับผม คันเอาไปปฏิบัติตามนะครับ เอาไปเฮ็ดแล้วมันได้ผลนะครับผม จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ นะครับผม เพราะว่าซอยกันนั่นแหละ ว่าง่ายๆ นะครับผม <laughs> ซอยกันนะครับผม เฮ็ดจั่งใดจั่งสิสำเร็จนะครับ ในด้านมันสำปะหลังเฮานะครับผม จั่งใดคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีครับ